นั้นจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนะครับ ในการรักษามะเร็งตับเนี่ยเราไม่มี ฮีโร่คนเดียวและเราใช้วิธีการที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นทีมอเวนเจอร์นะใครที่เคยดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมครับเขาก็จะต้องมี ฮีโร่ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้นะครับ4-5 คนมาช่วยเหลือกันนะครับในการรักษามะเร็งตับก็เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นบางทีเราจะเริ่มใช้ด้วยการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดก่อนนะไปออกฤทธิ์ให้ก้อนมันเล็กลงนิดนึงเสร็จแล้วเราใช้คุณหมอทางด้านรังสีไปฉีดยาอุดเส้นเลือดให้ก้อนมันเล็กลงอีกหน่อยนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็ส่งไม้ต่อให้คุณหมอแผนกผ่าตัดนะครับทำการผ่าตัดพอก้อนมันเล็กลงมามากปุ๊บเราผ่าตัดเอาก้อนออกคนไข้ก็จะมีโอกาสรักษาได้หายขาดซึ่งในระหว่างทางเนี่ยครับเราก็จะต้องมีการดูแลนะการทำงานของตับไม่ว่าจะเป็นการให้ยารักษาโรคที่เป็นสาเหตุมีการให้โภชนะบำบัดนะครับให้บำรุงสารอาหารต่างๆให้ตับทำงานได้ดีเพื่อที่จะประคับประคองให้เขาผ่านการรักษาไปให้ได้เพื่อให้ได้เกิดผลการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ